ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเลย
ดิฉันเอสดีบุษบาศรีชนะค่ะ วันนี้จะมาตามงานกับคนที่ใช้โสมแดงกับไร่บักทันค่ะ ไปเราไปเจอเจ้าของสวนกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะถามว่าเจ้าของสวนนี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อเจ้าของสวนชื่อชนนิการขันเงินค่ะ
อ๋อ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ่าอยู่บ้านคำน้ำสร้างตำบลคำน้ำสร้างอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ
ค่ะ เอ่อ จังหวัดยโสธรนะคะ แล้วอ่า
ค่ะ
ได้ใช้โสมแดงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ใช้แล้วเป็นยังไงมั่ง
อ๋อรสชาติเปลี่ยนค่ะเพราะว่ามันกรอบแล้วก็มันหวานเพิ่มขึ้นค่ะ
หวาน อ๋อ ใช้ตัวไหนมั้งคะเด็กตัวนี้
อ๋อใช้ตัวนี้ค่ะสามตัวนี้แหละค่ะ
สามตัวนี้อ่ะโสมแดงกับอ่าแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ ใช้นี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรสชาติมัน อันนี้
ดีขึ้นกว่าเก่าค่ะ
ดี ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วมันเป็นโรคเป็นภัยอะไรไหม
เป็นโรคค่ะเพราะเป็นเป็นอะไรเป็นโรคเป็นเป็นพี่แป้ง
แบบเพลี้ยแป้ง
เออเออแล้วก็มีหนอน
มีหนอนเนาะอ๋อแล้วก็ลองมาใช้ฉีดไอตัวนี้มันบ่คะ
จ้ะ จ้ะ
เค โอ
จ้ะ
กับโสมแดง
จ้ะ
อะมิโนปนกัน
ค่ะ ค่ะผสมกันค่ะ
แล้วดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะค่ะ
อืม อ่าผสมแบบไหนคะเนี่ย
ผสมไออะมิโนกับโสมแดงผสมกันค่ะ
อ่าแล้วก็อันนี้
แล้วก็ อันนี้ก็นี่ก็ผสมน้ำอีกค่ะ
อ่าอ่า
ผสมกับน้ำค่ะ
อ่าแบบเออกี่ช้อนอะไรคะน้ำเท่าไหร่
อ๋อไอ น้ำน้ำยี่สิบยี่สิบซีซีก็ประมาณสองช้อนค่ะ
อ๋อค่ะ ตายดีขึ้นมันคะ
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
เอาละรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติรสชาติอร่อยชิมดูไหมคะ
มามาเดี๋ยวขอขอขอชิมได้ไหมคะจะเก็บจากต้นเลยได้ไหมคะเนี่ย
นี่นี่นี่ ค่ะค่ะได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อืมอันไหนดีเนาะลูกใส ลูกใหญ่ด้วย เนี่ยค่ะมันใส อืม หวานค่ะ กรอบด้วย เนื้อ เนื้อ เนื้อก็หลายแต่ค่ะ เป็นไงคะโสมแดงของเราใช้แล้วดีขึ้น
ประทับใจค่ะลูกค้าติดใจกันทุกคนเลยค่ะ
กับการกิน
เอ่อกับการกินค่ะเพราะว่าเขาเขามาซื้อแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ค่ะ
ของอ่า อ๋อบักทัน อันนี้ ผู้ใดสนใจนะคะ โสมแดงกับ เค โอ อ่ะ ติดต่อได้มาที่บุษบาศรีชนะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า ห้า ค่ะ ยะโสธรค่ะ โสมแดง ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เย
เย้้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าทำกดปิด มันไม่กดปิดนะ